สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้
พ่อชิตะ พ่อชิตะ
พักอยู่ศรีสะเกษครับ วันหยุดกำลังหาซื้อของ พ่ออาชิตาเมืองชุมแพ มื้อนี้ก็
เดี๋ยวนะ
จะมีกิจกรรมทางสังคมครับ เดินทางไปที่อำเภอ
ผ้าอนามัยบ่
กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ไปบ้านหยังเกาะบ้านภูเงินบ่
นี่เด้ เงินเอาตัวใดดีพ่อ
ไปบ้านภูเงินครับ
สิบ่ฮู้
กำลังหาซื้อของครับ
ตัวนี้บ่
ของผู้ชายหรือผู้หญิง
ของผู้หญิง
บ่
ของผู้หญิงผู้ชายสิไปใส่จั่งใดผ้าอนามัย
บ่แม่นนึกว่าอั่นผ้าอ้อมผู้เฒ่าหยัง
โอ้ ผู้หญิง
บ่
แม่ นี่ได้ปะเอาไหม
ก็จะเป็นพวก
ผ้าอนามัยไปให้หน่อยเอาจักอัน
ของใช้ครับ พวกข้าวสารอาหารแห้ง
อืม
เอาไปช่วยเหลือเพิ่นครับ เพิ่นอยู่สองคนกับลูกแม่นบ่
แม่นจ้ะ เพิ่นพิการนำ
เพิ่นพิการนำแล้วก็อยู่สองคนครับ เพิ่นก็มีแต่เงินผู้สูงอายุกับเงินผู้พิการครับ เงินเดือน
ไม่ใช่อะไรรถเข็นไปสิ
พู้นรถเข็นอยู่พู้น
แปรงสีฟันยาสีฟันซื้อจั่งใดวะบ่เคยซื้อจักเทื่อ
ก็พวกของใช้ส่วนตัวก็เพ แฟ้บ สบู่ ยาสีฟัน แล้วก็อิหยังเกาะ ข้าวสารอาหารแห้ง
ไอ้ ยาสีฟันเอาหลอดใหญ่เลยแพ็คคู่นี่ ขอที่ตาเก็บหยังใส่แหน่
นี่ปะ
เอาหลอดใหญ่ก็ได้
มันเป็นไง
อันไหนก็ได้หลอดใหญ่ เดี๋ยวท่ารถมาก่อน
โอ้ยฮัลโหลร้านถ้าซื้อของอะบริจาคของให้เพิ่นเพิ่นบ่มี
แม่น้อยไปทางใด ใส่ละแม่น้อยนะครับ เอาหาซื้อของ
ดีค่ะ
มาแต่บ้าน
ครับถึงว่าเอารถแดง
อันนี้อันนี้เป็นหยัง แม่เอาลงไหน
ต้มยำกุ้งครับอันนี้น้ำข้น
เอาแบบนี้ได้ไหม
ล่างหนึ่งครับ
จ้าเนาะเอกเอาลังหนึ่งเนาะเอาแล้วก็เป็น
ก็เป็น
ใช้ผงชูรสแบบเป็นห่อ
กิจกรรมครับ ช่วยเหลือทางสังคมครับสำหรับ
ห่อย่อยบ่ครับ
จ้ะห่อใหญ่น่ะห่อ
เพิ่นก็อยู่สองคนกับลูกครับ
แม่นจ้ะ
แบบบ่มีคนเบิ่ง แล้วก็เป็น เพิ่นเป็นผู้พิการนำอะครับ
ซันไลต์เนาะเนี่ยน้ำยาล้างจานเนาะแล้วก็แฟบสบู่
บ่แม่นเขาเอาแล้วบ่ทางพู้น
เอาแล้วบ่
มันสิทับกันนะ
น้ำตาลด้วย
ตาล
น้ำตาลสองถุง อันใดก็ได้จ้ะหยิบมาเลยอือฮึ
ครับ เอฟ ซี แฟนคลับเลยครับ
เขาก็ เอฟ ซี แฟนสาวเฮาบ่เขาบ่แจกฟรีบ่
อัน
อ่า
ต้องท่าเบิ่งรอบหน้าครับเสื้อ
บ่
ตอนนี้ยังบ่ทันมาครับ
เอามาให้ร้านแม่กี้นี่ติ
ครับ
จ้ะขอบคุณ
ติดตามเรื่อยๆใน
จ้า
ตามช่องก็จะรู้ครับ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ติดตามอยู่ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
อันนี้นะคะนี่เขาเจ้าจะอยู่
ไปซื้อมาแซ่บบ่
เป็นอบกรอบ
มันแซ่บบ่ อืม
ที่ขาวเนี่ย
พ้อกันอยู่กันทรลักษ์ครับ
น้องอุ๋งอิ๋งถ่ายรูปนำแหน่จ้า
บ้านภูเงิน
ได้ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับขอถ่ายรูป
พูดก็ได้ไปวันไทยก็หนึ่งสองสาม
มาต่อบัดนี้
เดี๋ยว
ได้บ่
เดี๋ยว
หนึ่งสอง
พรุ่งนี้จะมาใหม่อยู่พรุ่งนี้มาซื้อของใหม่วันนี้ซื้อไปให้เพื่อน
จ้า
ก็เขาเอาไปแล้วบ่จ้ะ
เอาให้ไล่ก่อน
เดี๋ยวเราขึ้นให้แล้วมั้ง
อันยาย
หนึ่งสองสาม
เล่าพิการอยู่กันทะลัก
หนึ่งสอง
เราอยู่กับลูกสาวเรา
บ้านไหน
บ้านอิหยังล่ะ
บ้านภูเงิน
ภูเงินบ่ หมู่สามบ้านอิหยังเกาะจันจานอิหยังนี่ล่ะ
โอ้ตำบลภูเงินบ่แม่นบ้านภูเงิน
เออ
ตำบลภูเงิน
ไป
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นถ่ายรูปก่อนจักหน้อยหนึ่ง ก่อนจะเดินทางต่อครับ
ตอนนะครับออกเดินทาง
กิจกรรมดีๆมื้อนี้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าก็ สิพ้อกันอยู่ทาง ตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์ครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ ออกเดินทางต่อครับ
กันนะครับเนาะ เดี๋ยวเรา ที่นี่ก็จะมีเป็นต้นมาก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิป
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ฝากช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ ไปเดินทาง เอาขึ้นเบิดเลยมันบอกข่าวสารเนี่ย พ่ออาชิตะเมืองชุมแพ เหลืออยู่พอเดียวมื้อนี้ พ่อลุงไปไส
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวก็มา
พอลุงครับพอลุงกำลังมา
<laughs> พ่อลุง พ่อลุงเดินทางมาบ่ทันฮอด ไปจ้ะขึ้น ไป เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ